สวัสดีครับสมาชิกห้องสูตรคำนวณนะครับ วันนี้ผมมีสูตรอีกหนึ่งตัวมาให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้แล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าสูตรที่ผมจะให้ไปเนี่ย มันใช้ได้จริงหรือเปล่า วิธีการคำนวณมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับแต่ว่าเรา จับจุด นะครับเราจับจุด ของ รางวัลที่ออกมา ว่าทิศทางในงวดถัดไปเนี่ย มันจะออกมาในลักษณะ แบบที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในห้องสูตรคำนวณ สูตรก่อนหน้านี้ก็ ที่เราทำเน้นหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ เน้นไปเลยว่านี่คือตำแหน่งหลัก10นี่คือตำแหน่งหลักหน่วย แต่เพื่อกันเหนียวนะครับเราก็ต้องมีสูตรอีกหนึ่งสูตร มาเปรียบเทียบ ว่ามันจะมาในลักษณะใกล้เคียงกันหรือมาในลักษณะตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ สูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตร2ตัวบน แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็น3ตัวบนได้โดยการวางตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ แต่ผมคาดว่า หลักร้อยนี่มันไม่ชัวร์นะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนมันก็ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่า ตัวเลขมันปีนี้ปีเริ่มต้นปี67เนี่ยเราต้องมีแนวทางการเดินของตัวเลขของมันก่อนแต่เราทำตัวเลขแบบต่อเนื่องนะครับจากปี66ต่อปี67เรามาดูซิว่ามันจะเดินต่อในปี67หรือเปล่านะครับ การคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณของ2ตัวบนชุดนี้นะครับ2ตัวบนชุดนี้มันใช้ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยมาบวกกัน ได้1แถวนะครับอันนี้ได้1แถว ต่อมาแถวที่2เนี่ยเราจะใช้หลักหน่วยนะครับแล้วก็บวกไปอีก7 7ตัวนี้แหละครับเป็นตัวบังคับบวก ไม่ว่าหลักหน่วยจะออกมาเลขอะไรนะครับเราบวกไปอีก7แล้วก็นับต่อไปอีก2ตำแหน่ง เอามาดูนะครับในงวดวันที่16เดือน9ปี66เลขที่ออกนะครับคือ320812อันนี้สมาชิกเพื่อนๆคนไหนที่พอที่จะมีเวลานะครับ จดไว้ก่อนนะครับจดใส่สมุดสักเล่มหนึ่งจดแนวทางของการคำนวณแบบนี้นะครับ แถวแรกเราใช้หลัก10แถวแรกเราใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบวกกันนะครับคือ8หลักร้อย2หลักหน่วย8บวก2เท่ากับ10ก็คือ0เราใช้เฉพาะตำแหน่งสุดท้ายนะครับคือเลขหลักหน่วย ของผลบวก คือเลข0นะครับนับต่อไปคือ0 1 2ได้0 1 2นะครับแถวแรกแถวที่2หลักหน่วยเราก็คือเลข2บวกไปอีก7เท่ากับ9นับต่อไปคือ0 1แถวแรกได้0 1 2แถวที่2ได้9 0 1ทีนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะจับแถวบนกับแถวล่าง นะครับจับแถวบนกับแถวล่างเป็นคู่กันแต่รอบนี้ไม่นะครับ แถวบนเราก็จับกันแถวล่างเราก็จับกันแล้วเราก็มาจับแบบบนแบบล่างนะครับ เราไม่มีตำแหน่งไหนนะครับที่จะบอกว่านี่คือตำแหน่งหลัก10และนี่คือตำแหน่งหลักหน่วยไม่ใช่นะครับวิธีการนี้คือไม่ใช่ วิธีการแบบนี้ก็คือเราจะจับในแถวแนวนอนนะครับ แนวนอนเราก็จะได้คือแถวแรกคือ0 1นะครับ0 2แล้วก็1 2 0 1 0 2แล้วก็1 2ได้มา3คู่นะครับ แถวที่2ก็9 0 9 1แล้วก็0 1เห็นไหมครับ มันเพิ่มเติมมานะครับในสูตรของแนวนอนในการจับแบบแนวนอน ทีนี้วิธีการจับแบบแนวตั้งอีก การจับแบบแนวตั้งเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ0 9 0 0 0 1 1 9 1 0 1 1 2 9 2 0แล้วก็2 1นี่ไงครับ <coughs> นี่คือการจับแบบแนวนอนและแนวตั้งของ2ตัวบนแต่ไม่ระบุตำแหน่ง10หน่วยนะครับไม่ระบุตำแหน่ง ทีนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันเยอะครับมันเยอะครับ ฝั่งนี้ได้9นะครับฝั่งนี้ได้9คู่ไม่กำหนดตำแหน่งนะครับ ฝั่งนี้ได้อีก6เป็น15คู่ แต่เรามีวิธีการครับ เรามีวิธีการก็คือเราจะใช้ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเป็นตัวตัด แต่ครั้งนี้นะครับเลขวิ่งที่ผมจะให้ไปเนี่ย มันไม่ใช่แบบตัวเดิมนะครับมันเป็นการขยายเลขวิ่ง มีทั้งหมด2ชุด ชุดละ2ตัวทีนี้เราจะทำมันยังไงมาดูกันเลยครับ เอางวดนี้นะครับงวดนี้เลย เลขวิ่งที่ผมให้ไปเมื่อก่อนผมจะให้คือ0เอาเราเอาหลักแสนนะครับบวกหลักพัน ได้เท่าไหร่เอ่ย นะ หลักแสนบวกหลักพัน มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่มีขาตั้งกล้อง พอเอาขาตั้งกล้องแล้วมันมองไม่เห็น <laughs> ผมทำไม่ได้นะครับต้องขออภัยสมาชิกเพื่อนๆก็ต้องดูไว้ก่อนนะครับผมจะพยายามทำให้มือมันนิ่งที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ เลขวิ่งของเรานะครับคือนี่ครับ ตำแหน่งนี้นะครับ3บวก0มันเท่ากับ3แล้วก็4ส่วนนี้นะครับ8บวก2 0แล้วก็1ทีนี้แหละครับ เพื่อเป็นการครอบคลุมตัวเลขให้มากที่สุดนะครับ มันอาจจะดูแล้วมากก็จริงนะครับแต่โอกาสที่มันจะมามันมีมากกว่านะครับมันมีมากกว่า ยิ่งซื้อมากโอกาสถูกมันก็ยิ่งมีมากใช่ครับ สมาชิกบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่คุ้ม แต่ก็ลองไปดูนะครับว่าแล้วก็เอาตัวเลขของผมเนี่ยที่ได้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้ครับหรือว่าเอาไป เทียบกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบสมมติว่าเพื่อนๆชอบงวดนี้ออกมา เพื่อนๆคิดว่ามีเลข9นะครับเพื่อนๆก็ไปวงที่เลข9เลยครับเน้นตัวที่มันมีเลข9ก็ได้แต่นี่คือ การคำนวณในห้องสูตรคำนวณ ผมจะให้แบบนี้แหละครับเอากว้างๆไว้ก่อน เอากว้างๆไว้ก่อน ถูกก็ดีไปนะครับไม่ถูกก็ <laughs> มันก็อธิบายยากนะครับคือเราสร้างโอกาสให้กับตัวเองดีกว่านะครับ ดีกว่าไปฟันอันนั้นก็คือ มันถึงคราวของเราที่เราจะถูกจริงๆนะครับถ้าเกิดเราเน้นตัวเดียวหรือ2ตัวแล้วมันถูกแบบ ได้กำไรมาเยอะเนี่ยอันนี้มันคือถึงวาระของเราแต่ เราไม่รู้นะครับว่าวาระเรามาเมื่อไหร่เราก็เลยต้องสร้างโอกาสของเรา ทีนี้เลขวิ่งนะครับได้3กับ4แล้วก็0กับ1เรามาดูเลยครับ ถ้าในกลุ่มตัวเลขทั้งแนวนอนทั้งแนวตั้งมี3กับ4หรือ0กับ1นี่เราเอาหมดนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ3กับ4 0กับ1มีครับมีครับ0ครับ1ครับ1ครับ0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 ครับ1นะครับแล้วก็นี่0 1นะครับ1 0 1ฉะนั้นนะครับรอบนี้ ตัดได้แค่ตัวเดียวครับ29 <laughs> ที่ไม่มี0กับ1และ3กับ4เอาสิแต่ดูให้ดีนะครับบางทีมันก็จะมีเลขซ้ำกันอยู่เหมือนกับ01เนี่ย01กับ01มันมีซ้ำนะครับแล้วก็อะไรอีก91มีไหมซ้ำ12มีไหม12คือ21นะครับมันกลับให้แล้วนะครับ12คือ21 10คือ01อันนี้10ไอ้00ไม่ต้องกลับแล้วนะครับ00ทีนี้นะครับ อันนี้คือ2ตัวบนเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับบางตัวมันซ้ำกันบางตัวมันก็กลับให้แล้วฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่ารอบนี้2ตัวบนที่เราจะเอาไปนำเอาไปใช้เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ตัว ทีนี้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับตำแหน่งหลักร้อยเพื่อนๆก็จะไปดูในสูตรตำแหน่งหลักร้อยที่ผมให้ไปนะครับแต่ว่าผมเน้นที่2ตัวก่อนนะครับเน้นที่2ตัว เพราะว่าโอกาสที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันมีมากกว่านะครับ2ตัวบน งวดถัดไปนะครับ <coughs> งวดนี้ออกอะไรเอ่ย202นะครับ02 02 02มีอยู่ในคู่นี้แหละครับ02 20นะครับมันเป็นตัวเลขที่ไม่ระบุตำแหน่งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ พอที่จะเข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกสักงวด2งวดนะครับแล้วเราจะไปดูในงวดสุดท้ายกันเลยว่า รอบถัดไปเนี่ยในวันที่17มันจะออกอะไร งวดวันที่1เดือน10นะครับเลขที่ออกคือ727202แถวแรกนะครับเราจะใช้หลักร้อยและหลักหน่วยมาบวกกันคือเลข2เลข2 2บวก2เท่ากับ4ครับนับต่อไปคือ5แล้วก็6แถวที่2นะครับเราจะใช้หลักหน่วยก็คือเลข2บวกด้วยเลขบังคับคือ7 2บวก7เท่ากับ9นะครับ นับต่อไปคือ10แล้วก็11ก็คือ0กับ1ครับ9 0 1 <coughs> จับครับ จับในแนวนอนก่อนนะครับจับในแนวนอนจับได้คือ4 5 4 6แล้วก็5 6นะ4 5 4 6แล้วก็5 6แถวแรกนะครับ4 5 4 6แล้วก็5 6แถวที่2นะครับจับได้คือ90 91แล้วก็01นะครับ90 91แล้วก็01ต่อมาจับกันแบบบนล่างนะครับแถวแรกกับแถวที่2จับกันก็จะได้เป็น49 40 41 59 50 51 69 60แล้วก็61อันนี้เพื่อนๆคงจะจับกันเป็นนะครับ เมื่อได้เลขทั้งหมดแล้วนะครับทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งเราไปหาเลขวิ่งนะครับ2ชุด ชุดละ2ตัวเท่ากับเลขวิ่ง4ตัวนะครับ7 4ครับ7บวก7เป็น14ครับได้4แล้วก็5นะครับ2บวก2ได้4ครับ แล้วก็5นะครับ ได้4กับ5แล้วก็4กับ5ฉะนั้นนะครับ คู่ไหนนะครับที่มี4กับ5เราเอาไว้นะครับ4 5ครับมี4ครับ มี5ครับ มี4ครับ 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 มี5ครับมี5ครับมี5ครับ สรุปแล้วนะครับได้ทั้งหมด รอบนี้เราได้ทั้งหมด9คู่แต่ไม่ระบุตำแหน่งนะครับไม่ระบุตำแหน่งว่าจะมาในตำแหน่งหลัก10หรือตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อซื้อนะครับต้องกลับด้วยนะครับ45ก็คือ54 46คือ64 56คือ65นะครับ49คือ94อันนี้บางคู่นะครับบางงวดมันก็จะมีเลขซ้ำให้อยู่แล้วนะครับบางงวดมันก็จะมีเลขซ้ำให้อยู่แล้ว ทีนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออกในรอบนั้นก็คือ46ครับ46 46นะครับ46ก็มาตรง46ก็มาตรง ทีนี้นะครับงวดถัดไป4 4 6 9 3 1 4 4 6จับเหมือนเดิมครับ หาก่อนนะครับ แถวแรกหลักร้อยบวกหลักหน่วย อันนี้เพื่อนๆผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเขียนด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็ เอาไว้พลิกแพลงได้นะครับพลิกแพลงสูตรว่าผมให้เป็นแบบนี้เราสามารถที่จะพลิกแพลงสูตร ทำออกมาเป็นสูตรของตัวเองได้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะเรา จะหาโอกาสให้กับตัวเองคือ พอสลาก รางวัลออก เสร็จเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะทำได้ทันทีเลยนะครับใน2ตัวบนหรือจะไปเอา3ตัวบนก็ได้ แล้วเราเอาเลขที่เราชอบเลขที่เราคัดเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตอนนี้มันสะดวกสบายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแอปเป๋าตังอยู่เนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อก่อนนะครับซื้อก่อน ไปซื้อวันหลังๆเนี่ยโอ้ แทบจะหาตัวเลขที่เราชอบและเราต้องการไม่ได้แล้วนะครับ ออนไลน์มีเยอะนะครับแต่ต้องดูให้ดีนะครับ ข่าวมีอยู่เยอะนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ถูกรางวัลไม่สามารถเบิกได้นะครับเราต้องไปเลือกซื้อสลาก รัฐบาลที่เราไว้ใจนะครับหรือเราไปถือเป็นใบเอาไว้นะครับ ไม่นั้นมันจะเกิดปัญหา แถวที่1นะครับ4 4 6เราใช้หลักร้อยและหลักหน่วยบวกกันเท่ากับ4บวก6เท่ากับ10ก็คือ0 0นับต่อไปก็คือ1 2นะครับแถวแรกได้0 1 2แถวที่2นะครับเราจะใช้หลักหน่วยบวกด้วย7นะครับบวกด้วย7ทุกครั้งนะครับสำหรับสูตรนี้ก็คือได้13ก็คือ3นะครับได้3 4 5 3 4 5เราจับเป็นแนวนอนก่อนนะครับก็จะได้คือ0 1 0 2 1 2 3 4 3 5แล้วก็4 5นะครับตามนี้เลยนะครับ0 1 0 2 1 2 3 4 3 5แล้วก็4 5ทีนี้จับแถวบนแถวล่างนะครับจับแถวบนแถวล่างก็จะได้คือ0 3 0 4 0 5 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4แล้วก็2 5แถวแรกนะครับ แนวนอนเราได้6ตัว6คู่ แนวตั้งเราจะได้ทั้งหมด9คู่9กับ6เป็น15คู่นะครับแบบไม่ระบุตำแหน่ง เราก็ต้องหาเลขวิ่งไปตัดครับเพื่อนๆจะใช้เลขวิ่งของอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเลขวิ่งของผมก็ได้ลองเอามาตัดดูว่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆเชื่ออาจารย์ท่านไหนเพื่อนๆลองดูนะครับว่าเลขวิ่งตัวนั้นน่ะมันสามารถเอามาตัดในชุดของเราได้หรือเปล่า รอบนี้เลขวิ่งก็คือ9บวก1เท่ากับ10ก็คือ0แล้วก็1นะครับ4กับ6บวกกัน4กับ6ได้เท่ากับ0แล้วก็1ครับเลขวิ่งตัวเดิมนะครับ0 1แล้วก็0 1ฉะนั้นคู่ไหนที่มี0 1นะครับ คู่นั้นเป็นคู่ที่เด่นนะครับ ที่มี0กับ1อันนี้มี0 1อันนี้มี1ครับ ฝั่งแนวนอนเราได้แค่2คู่นะครับ ฝั่งแนวตั้งครับมี0กับ1ได้0 3 0 4 0 5 1 3 1 4 1 5ครับ ได้ทั้งหมด กี่คู่ครับ2 4 6 8ได้8คู่ไม่ระบุตำแหน่งนะครับไม่ระบุตำแหน่ง เลขที่ออกมาก็คือเลข51ครับคือ15นะครับตัวกลับคือ1551อันนี้ก็ถูกไปนะครับ อีกสักงวดครับเพื่อความมั่นใจและเราไปดูกันในงวดที่จะถึงเลย743951หาแถวที่1คือใช้หลักร้อยและหลักหน่วยบวกกัน9บวก1เท่ากับ10ก็คือ0 0นับต่อไป2ตำแหน่งก็คือ0 1 2นะครับได้แล้วแถวแรกคือ0 1 2แถวที่2ใช้หลักหน่วยบวกด้วย7นะครับ1บวก7เท่ากับ8นับต่อไปคือ9แล้วก็10ก็คือ0ได้8 9 0จับคู่แนวนอนนะครับได้0 1 0 2 1 2นะครับแล้วก็8 9 8 0แล้วเดี๋ยวนะ8 9 8 9 8 0แล้วก็90ถูกแล้วนะครับ8 9 8 0แล้วก็90ได้6คู่นะครับแนวนอนได้6คู่ ต่อมาแนวตั้งได้9คู่นะครับได้0 8 0 9 0 0 1 8 1 9 1 0 2 8 2 9แล้วก็20หาเลขวิ่งครับเลขวิ่ง2ชุดชุดละ2ตัวนะครับ อ้าวมาเหมือนเดิมอีกแล้วได้0กับ1ทุกครั้งนะครับเราจะได้2ตัว ที่ไม่ เขาเรียกว่า ไม่สม่ำเสมอนะครับบางครั้งก็จะได้น้อยบางครั้งก็ได้ทั้งหมด <laughs> บางครั้งได้ทั้งหมดนะ <laughs> บางครั้งก็ได้น้อย วิ่งสูตรแรกนะครับ7บวก3เท่ากับ0กับ1สูตรที่2ก็คือ9กับ0ก็คือ0กับ1ได้0กับ1อีกแล้วนะครับ ได้0กับ1เอาแล้วเอาแล้ว มี0กับ1ครับ 0 กับ 1 ครับ0กับ1ครับ0กับ1ครับ0กับ1นี่0ครับนี่0ครับนี่0นี่1ครับนี่1ครับนี่1ครับแล้วก็นี่0ครับฉะนั้นตัดได้แค่ทั้งหมด3คู่นะครับ จากทั้งหมด15คู่ตัดออกได้แค่3คู่ ฝั่งแนวนอนเราได้5คู่ฝั่งแนวตั้งเราได้7คู่ นะครับอ่ะ เลขที่ออก990มาไหนเอ่ย มานี่นะครับไม่ระบุตำแหน่งนะครับไม่ระบุตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยนะครับ990แต่ว่าพวกนี้มันเห็นไหมครับ9009เนี่ยมันกลับให้เราแล้ว8008เนี่ยมันกลับให้เราแล้ว0110มันกลับให้เราแล้ว20 0220มันกลับไปแล้วฉะนั้นเราจะเหลือเพียงกี่คู่ครับอันนี้คือข้อดีของการจับแบบแนวนอนและแนวตั้งนะครับคู่ไหนที่มันกลับให้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะลดจำนวน2ตัวบนลงไปได้หลายตัวนะครับหลายตัว ทีนี้เรามาดูนะครับงวดต่อไปมันออกอะไรเอ่ย97ครับ97มันมีหรือเปล่ามี97ตัวนี้นะครับมี97 79 97และ79นะครับอันนี้ก็ถูกไป ตำแหน่งนี้แหละครับตำแหน่งนี้ก็จะได้นี่ออก7 5 7ได้57นะครับ57เรามาดูมีไหมครับ57ของเรา มี75นะครับมี75 57ต่อมาเลยนะครับงวดที่ออก544นะครับเราทำเหมือนเดิมเลยนะครับตามที่ผมได้แนะนำไปทำเป็นสูตรขึ้นมานะครับเขียนเพื่อความเข้าใจ แนวนอนนะครับรอบนี้แนวนอนงวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขมันเหมือนกันนะครับฉะนั้นเราจะได้เพียง3คู่เองครับ แถวแรกมันได้4 5 6แถวที่2มันก็ได้4 5 6ฉะนั้นมันได้เท่านี้ครับ ทีนี้จับบนจับล่างนะครับแนวตั้งจะได้4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6 6 4 6 5แล้วก็6 6ออก4 4นะครับ4 4เห็นไหมครับ เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจไหมครับ ถ้าพอเข้าใจเนี่ยเพื่อนๆเขียนนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะเป็นแนวทางในการเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาดูกันเลยครับในงวดที่จะถึง เดี๋ยวผมจะบอกข้อสังเกตอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะครับเกี่ยวกับตัวเลข ลดแต้มเพิ่มแต้มแต้มเดิมลดแต้มเพิ่มแต้มแต้มเดิม นี่คือ ที่เท่าที่ผมสังเกตนะครับบางครั้งมันจะฝากเอาไว้นะครับบางครั้งมันจะฝากตัวเดิม หรือตัวที่ลดไป1แต้มหรือตัวที่เพิ่มไป1แต้มเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะทำยังไงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน เอาเลยครับแนวนอน2แถวได้901นะครับแถวแรกแถวที่2ได้123นะครับ901กับ123จับเป็นแนวนอนก่อนได้90 9101แถวที่2ได้12 13แล้วก็23นะครับได้6คู่ไม่ระบุตำแหน่ง10หน่วย จับกันแบบปกตินะครับแนวตั้งก็จะได้91 92 93 01 02 03 11 12แล้วก็13ทั้งหมด9คู่แบบไม่ระบุตำแหน่ง10หน่วย ทั้งหมดก็จะได้15คู่แบบไม่ระบุตำแหน่ง วิธีการตัดเราใช้เลขวิ่งครับ2ชุดชุดละ2ตัว หลักแสนบวกหลักพัน6บวก5เท่ากับ11ก็คือ1นับต่อไปก็คือ2ชุดที่2ก็คือหลักร้อยบวกหลัก10หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ ก็คือ9 5บวก4เท่ากับ9แล้วก็0เลขไม่ซ้ำกันงานใหญ่แล้ว1290นะครับ1290ว้าว1290ตายแล้วตายแล้วมีครบทุกตัวเลยนะครับมีครบทุกตัว1290อุ้ย15คู่นี้มีคู่ไหนซ้ำกันบ้างเนาะ90 90ไม่ซ้ำครับ90ไม่ซ้ำ91ซ้ำครับ91 1ซ้ำ91เราก็กลับเป็น19ด้วยนะครับ0101เป็น10ได้กลับแล้วนะครับเลขก็จะไม่ซ้ำเลขก็จะลดจำนวนลง12เป็น21 13เป็น31มันมีซ้ำนะครับมีซ้ำมันมีซ้ำ23ไม่มีซ้ำนะครับต้องกลับด้วย32เพื่อนๆลองไปเขียนดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ทีนี้นะครับ <coughs> ผมเองงั้นอยากจะให้เพื่อนๆดูอะไรบางอย่างนะครับ เอางวดที่ไม่ไกลดีกว่านะเอางวดที่ไม่ไกลดีกว่า เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่901 951นะ951ขึ้นไปเป็น0ครับลงไปเป็น8ขึ้นไปเป็น6ครับลงไปเป็น4 1เป็น2ครับเป็น0ส่วนมากตัวเลขมันจะมาฝากกับ ในงวดที่จะถึงนะครับงวดที่ออกไปแล้วเนี่ย ตัว9มันยังเป็นตัวเดิม ตัว1มันลดมาเป็น0ดูนะครับสังเกตอย่างนี้นะครับต่อมา990นะครับ990เนี่ย 9 9 0มันอาจจะมาตัวเดิมฝากมาก็ได้นะครับอันนี้เป็น8อันนี้เป็น8อันนี้เป็น0อันนี้เป็น0อันนี้เป็น1อันนี้เป็น9 8 9 0 1มันฝากเอาไว้นะครับ มันฝากเอาไว้ ต่อมานะครับ097อันนี้ก็จะเป็น1อันนี้จะเป็น9อันนี้จะเป็น0อันนี้จะเป็น8อันนี้ก็จะเป็น8นะครับอันนี้ก็จะเป็น6 6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1มันฝากเลข7ไว้ครับ รอบนี้นะครับ มันมาแบบ ยกกำลังมาเลย <laughs> ยกกำลังมา5 5 4 4มันจะฝากหรือเปล่าครับ เลข5กับเลข4เนี่ย เลข5กับเลข4เนี่ยถ้าเพิ่มไปก็จะจากเลข4ก็จะเป็นเลข5นะครับ5 5 4 4เลข5นะครับเลข3นะครับเลข3นะครับเลข6ครับเลข4 3 4 5 6เพื่อนๆคิดว่ามันจะฝากไว้หรือเปล่าครับ3 4 5 6ถ้ามันฝากเอาไว้นะครับ ในตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยเนี่ย เท่าที่เราดูแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารอบนี้ในปี 2567 เนี่ยมันจะเริ่มต้นได้แบบไหนนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วก็ลองดูแนวทางไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆได้เอาไปเขียนไปทดลองทำและขอขอบคุณสมาชิกเพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ยังติดตามกันอยู่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์คนที่ผมอ่านแล้วนะครับผมก็จะกดถูกใจให้นะครับนั่นคือผมอ่านแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ2ตัวบนแนวใหม่นะครับไว้เท่านี้ขอบคุณครับ